อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือมองธรรมถูกทาง มีสุขทุกที่ โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐม ระวังยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น บางคนไปฟังพระเทศน์ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นแล้วมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็จะเกิดความทุกข์บีบคั้นจิตใจ ฟังแล้วก็ชอบใจ เห็นว่าเป็นความจริงอย่างนั้น และคิดว่าจะต้องเอาไปปฏิบัติ บอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้ว กลับไปบ้านก็ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรทั้งนั้น บอกว่าฉันไม่ยึดมั่นถือมั่น ไปไปมามาก็ทำนองว่าลูกก็ไม่ใช่ของเรา ภรรยาก็ไม่ใช่ของเรา เงินทองบ้านช่องก็ไม่ใช่ของเรา บอกว่าไม่ยึดมั่น แต่เจอความยึดมั่นอย่างหนักเข้าไปแล้วโดยไม่รู้ตัว นี่ก็คือความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น เพราะว่าความไม่ยึดมั่นที่เขาอ้างนั้นเกิดจากสัญญา ข้อที่กำหนดหมายจำไว้ ซึ่งรับเอามาถือตาม แล้วก็ยึดมั่นว่าฉันจะไม่ยึดมั่นเท่านั้นเอง คนที่เอาความไม่ยึดมั่นขึ้นมายึดไว้แล้วไม่ทำอะไร ไม่เอาอะไร แล้วก็บอกว่าฉันไม่ยึดมั่นนั้น เขาไม่รู้ตัวว่าเขาทำไปตามความไม่ยึดมั่นที่เอามายึดไว้ คือเป็นเพียงความยึดมั่นในการยึดถือความไม่ยึดมั่นนั้น เป็นความยึดมั่นซ้อนเข้าไปอีก แถมยังตกลงไปในความประมาทอีกด้วย ความไม่ยึดมั่นที่แท้นั้นเป็นไปเองด้วยปัญญา ไม่ต้องเอาความไม่ยึดมั่นขึ้นมายึดไว้ ถ้าไม่ยึดมั่นเป็นอย่างว่าเมื่อกี้ ก็จะเจอพวกไม่ยึดมั่นแปลกๆอีกเยอะ อีกรายหนึ่งบอกว่าหลวงพ่อของเขามีคนอุปัฏฐากมากมาย มีหญิงสาวคอยดูแลนวดให้ด้วย ท่านเป็นพระอริยะ ท่านหมดกิเลสแล้ว ท่านจะทำอะไรก็ได้ เพราะท่านไม่ยึดมั่นถือมั่น ญาติโยมหลายท่านฟังแล้วว่าน่าจะจริงนะ เพราะพระอรหันต์ท่านไม่ยึดมั่นถือมั่น จะไปเอาอะไรกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งไม่จริงแท้แน่นอน เป็นของสมมุติ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้อีกพวกหนึ่งก็บอกว่า อะไรอะไรก็เป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน คนก็เป็นเพียงขันธ์ห้ามาประกอบกันเข้า ไม่มีอะไรจะพึงยึดถือ ไม่มีนายก ไม่มีนางขอ เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว จะฆ่าจะฟันใครก็ไม่บาป กรณีเหล่านี้เป็นตัวอย่างของการที่ผู้มีกิเลสยกเอาสภาวะธรรมขึ้นมาเป็นข้ออ้าง สำหรับการกระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นของตน อย่างในกรณีหลังนี้ถ้าไม่มีความยึดมั่นในคนที่จะถูกฆ่า ถ้าไม่มีเจตนายึดมั่นที่เจาะจงมุ่งร้ายต่อเป้าของการกระทำ จะมีการยกศัสตราวุธขึ้นฟันแทงพุ่งเข้าใส่ได้อย่างไร อันนี้เป็นการกระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ความไม่ยึดมั่นที่แท้นั้นเกิดจากปัญญาที่รู้ความจริง อย่างพระอรหันต์ที่ท่านไม่ยึดมั่นนั้น ท่านมีจิตใจเป็นอิสระ แต่ในการดำเนินชีวิตทั่วไปที่เรียกว่าอยู่ในโลกอยู่ในสังคม ท่านว่าไปตามความจริงของสมมุติ และปฏิบัติไปตามเหตุตามผล สำหรับปุถุชนความไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นได้แค่เครื่องฝึกตนเท่านั้น เพราะความไม่ยึดมั่นของปุถุชนที่เอามาปฏิบัตินั้น ไม่ใช่ความไม่ยึดมั่นที่แท้จริง มันเป็นเพียงความไม่ยึดมั่นที่รับมาด้วยสัญญา ไม่ใช่เกิดจากปัญญา คือเอาความจำหมายในความไม่ยึดมั่นนี้มาจับยึดเข้าไว้อีกทีหนึ่ง จึงเป็นความยึดมั่นในความไม่ยึดมั่น ถ้าเป็นปุถุชนก็ทำได้แค่นี้ หรือแค่ฝึก ดังนั้นสำหรับคนทั่วไป ถ้าจะไม่ยึดมั่นจึงต้องระวัง ถ้าจะให้ค่อนข้างปลอดภัยก็ตระหนักใจว่าเราฝึกตนในความไม่ยึดมั่น ถ้าไม่ยึดมั่นแท้จะแน่วแน่ในการสร้างสรรค์ ในสังคมไทยยุคใกล้ๆนี้คนเอาคำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นมาใช้กันบ่อย ที่จริงความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้เป็นเรื่องที่ควรศึกษาให้ดี อย่าได้ดูเบา ความไม่ยึดมั่นที่แท้นั้นเกิดจากปัญญาที่รู้ความจริงแล้ว ใจไม่ติด จิตเป็นอิสระ แล้วก็ปฏิบัติไปตามเหตุผลอย่างจริงจัง ตามหน้าที่หรือตามกติกาที่ได้ตกลงกันไว้ เพื่อความดีงามบางอย่าง มีอะไรเป็นไป ใจก็ไม่ตกเป็นทาส ไม่ถูกครอบงำ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ ส่วนการปฏิบัติในทางรูปธรรมก็ว่าไปตามแบบแผนกติกาที่ตกลงไว้ ถ้ามันชอบธรรม สมเหตุสมผล ถ้ารู้จักมองวินัยของพระ จะเข้าใจเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ชัด ตัวอย่างว่าวินัยกำหนดให้พระภิกษุรูปหนึ่งๆมีจีวรเป็นสมบัติประจำตัวได้ชุดเดียว ดูจะเป็นการไม่ให้ความสำคัญแก่วัตถุเสื้อผ้าจึงไม่ให้มีมาก เข้าแนวว่าจะให้ไม่ยึดมั่นถือมั่น หมายความว่าให้ไม่ยึดติด เช่นไม่เห็นแก่ลาภ ไม่โลภ ไม่หมายมั่นในการที่จะต้องได้จีวรอย่างนี้อย่างนั้น ที่จะเอาแต่ใจหรือจะมีของในครอบครองให้มาก เพราะฉะนั้นจึงมีไว้เพียงปริมาณจำกัด เพียงเท่าที่พอแก่การใช้ประโยชน์ที่แท้จริง แต่ทีนี้มองอีกชั้นหนึ่ง สิ่งของอย่างไหนที่ตกลงหรือสมมุติว่าเป็นของท่านแล้ว พระต้องมีความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ พระจะบอกว่าเรื่องจีวรนี้ไม่สำคัญ ฉันไม่ยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่ของเราจริง เราเกิดมามันก็ไม่ได้ติดมาด้วย ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ แล้วก็ไม่เอาใจใส่ ปล่อยสกปรก ไม่ซัก หรือว่าปล่อยให้ขาดเป็นรูไม่ปะชุน พระจะปล่อยปละละเลยอย่างนั้นไม่ได้ วินัยกำหนดว่าภิกษุปล่อยให้จีวรขาดไม่ปะชุน ถ้าเป็นรูเท่าหลังเล็บนิ้วก้อย ก็มีความผิดเป็นอาบัติ เอาละสิ จีวรผืนเดียวต้องรักษาอย่างดีขนาดนี้ ปล่อยให้ขาดนิดเดียวไม่ปะก็โดนปรับความผิดแล้ว ยิ่งกว่านั้นภิกษุมีจีวรชุดเดียวนี้ต้องรักษาให้ดีด้วย ถ้าอยู่ปราศจากจีวรชุดนั้นแม้แต่คืนเดียวก็เป็นอาบัติ ญาติโยมไม่เข้าใจหลักการก็จะพูดว่าเรื่องจีวรแค่นี้ พระทำไมยึดมั่นถือมั่นกันนัก สำคัญอะไรนักหนา นี่ตีให้แตก วินัยเป็นการสร้างแบบแผนตัวอย่างของการมีชีวิตที่ดีงาม และเป็นเครื่องฝึกคนด้วยแบบแผนนั้น เป็นระบบแห่งวิถีชีวิตของการฝึกตน เพราะฉะนั้นเราจะศึกษาได้ว่าทำไม ทั้งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนหลักความไม่ยึดมั่น แต่วินัยของพระกลับให้เอาจริงเอาจังกับสิ่งต่างๆอย่างยิ่ง นี่แหละวินัยเป็นตัวแสดงให้เห็นชัดว่า ในระบบการฝึกมนุษย์ที่แท้จนถึงชีวิตที่ดีจริงนั้น ความไม่ยึดมั่นที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้ นอกจากนั้นวินัยเป็นเรื่องสมมุติ เมื่อท่านเอาจริงกับวินัยและวินัยเป็นเรื่องเอาจริง ก็แสดงว่าต้องเอาจริงกับเรื่องสมมุติ นี่ถูกต้อง สมมุติคือสิ่งที่มนุษย์ตกลงกัน มีมติร่วมกัน โดยกำหนดวางไว้ตามเหตุผล เพื่อวัตถุประสงค์ที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ตั้งขึ้นมาลอยๆ ในขั้นสูงสุดก็เป็นอันว่าพระอรหันต์เป็นผู้ปฏิบัติจริงจังตามสมมุติ และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามวินัยอย่างเคร่งครัด ถ้าคนยังเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว กฎเกณฑ์กติกาจะขัดผลประโยชน์ของเขา อย่างน้อยการตามใจตัว ความไม่สะดวกสบายที่ต้องไปทำตามกฎ ความขี้เกียจจะมาขัดขวาง ทำให้คนไม่อยากปฏิบัติตามกติกาสังคม เพราะฉะนั้นคนมีกิเลสจึงปฏิบัติตามกฎหรือรักษาวินัยได้ยาก ส่วนพระอรหันต์อยู่ด้วยปัญญาที่ตระหนักในเหตุผล รู้เข้าใจวัตถุประสงค์ของสมมุตินั้น และท่านไม่มีกิเลสที่จะให้ทำเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของตน ไม่มีอะไรต้องทำเพื่อตัวเอง ไม่มีเรื่องส่วนตัวที่จะยึดติดกีดกั้น ให้ต้องฝืนใจหรือหลบเลี่ยง ท่านพร้อมจะทำในสิ่งที่มีเหตุผลดีงามชอบธรรมทุกอย่าง ดังนั้นพระอรหันต์จึงเป็นผู้พร้อมที่สุดที่จะปฏิบัติตามวินัยหรือกฎกติกาที่เป็นสมมุติ และเป็นผู้นำในการปฏิบัติตามสมมุติที่ชอบธรรม ท่านผู้ถึงธรรมบรรลุธรรมแล้วจึงทำจริงไม่ทิ้งธุระ ทั้งรับผิดชอบและทำอย่างจริงจัง ย้ำว่าความปล่อยวางไม่ยึดมั่นไม่ใช่การปล่อยทิ้งความรับผิดชอบ พระอรหันต์จึงเป็นตัวอย่างในการมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนเกี่ยวข้อง รวมทั้งรับผิดชอบทางสังคม เมื่อมีเหตุการณ์อะไรกระทบกระเทือนต่อสงฆ์ต่อส่วนรวม พระอรหันต์จึงออกนำในการเรียกประชุมและหาทางจัดการแก้ไข ความไม่ยึดมั่นที่แท้เกิดจากปัญญา เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ทันสัจธรรมแล้ว สิ่งทั้งหลายก็ไม่มีอิทธิพลที่จะบีบคั้นบงการจิตใจของเรา เมื่อใจเป็นอิสระ เราก็จะปฏิบัติต่อทุกสิ่งตามเหตุตามผลด้วยปัญญา หลักการนี้สำคัญมาก ถ้าเรามีทรัพย์ก็ปฏิบัติต่อทรัพย์ให้ถูกต้องตามเหตุผล ทรัพย์มีเพื่ออะไร ก็นำไปใช้ให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์นั้น ไม่ใช่ไปมัวยึดมั่นถือมั่นให้เป็นเหตุบีบคั้นจิตใจให้มีความทุกข์ แต่ก็ไม่ใช่บอกว่าฉันปล่อยวาง แล้วปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่ไม่รับผิดชอบ เราต้องใช้มันให้ถูกต้องตามความหมาย ให้สมคุณค่าของมัน ให้ทรัพย์เกิดประโยชน์แท้จริงด้วยความรู้เข้าใจเท่าทัน นี่ก็ปล่อยวางได้ แต่ไม่ปล่อยปละละเลยอีกเหมือนกัน สำหรับคนทั่วไปนั้น ถ้าจะถือหลักความไม่ยึดมั่น ก็เอาแค่ฝึกทำอย่างพระเจ้าอโศกมหาราช ก็จะดีทั้งแก่ตนเองและแก่เพื่อนมนุษย์เป็นอย่างมาก ทำได้แค่ขั้นพระเจ้าอโศกก็ได้คะแนนไม่ยึดมั่นเยอะแล้ว กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์